ว้าวพี่น้องปืดพี่น้องเอ้ยฉันมางามแต่พูดขาวจั่วเลยจ้ะโอ้สุดสวยเลยจ้ะเห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกแหกมานมานี่จ้ะนี่อีกดอกดอกที่สองใกล้ๆกันจ้ะโอ้จุสวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสกวนมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดน้ำกัน เก็บเห็ดตามลาหาเห็ดผึ่งหวานจ้ะพี่น้อง รุ่นไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิได้บ่คนมาเก็บเห็ดก็หลายหลายพี่น้องวะอันนี้เห็ดอ่าเห็ดไอ้นั่นจ้ะเห็ดผึ่งขาลายแต่ว่าเฒ่าแล้วมีอีกบ่ปกติเห็ดผึ่งขาลายนี่เขาจะออกสามสี่ห้าดอกเนี่ยเป็นหมู่นะจ๊ะซองซองพี่น้องซองมาพี่น้องรุ่นไปเก็บเห็ดน้ำกันจ้าดีใจเมื่อพี่น้องนึกว่ามันนึกว่ามันเห็ดผึ่งหวานเห็ดไข่มุกจ้ะเห็ดผึ่งเกาลัดก็แกงแซ่บๆนี่พี่น้องปาดดอกนี่สุดสวยเลยจ้ะแม่นเห็ดอีหยังตุ๊โปะอยู่นี่พี่น้องโอ้ยเห็ดผึ่งเกาลักพี่น้องปาดสำนีได้แกงแซ่บพี่น้องเนี่ยกำลังออกเห็ดผึ่งเกาลักจ้ะมีอีกบ่พี่น้องโอ้นี่ดอกนึงพี่น้องนี่เห็ดผึ่งเกาลักมองนี่จะสวยสวยเด็ดพี่น้องนี่ปวดเดี๋ยวดึงออกมาให้เบิ่งเราจะขึ้นตามมอดเลยจะงามนะจ๊ะน่ะงามบ่พี่น้องอู้ดอกนี่ตุ้มงยกปาดขาอวบๆอุ้ยอยากพอยังสี่ได้พี่น้องเอ้ยอยากพอแบบนี้เด้ตลอดสายตาคนเฮาก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าคนก็มาเก็บเห็ดหลายหลายที่พี่น้องช่วงเห็ดออกโอ้ยดอกนึงตั้งเธอเลยอยู่นี่ ข้างหน้านั่นว่ามันเห็ดผึ้งหวานนะพี่น้องตั้งตุ้มอยู่น่ะแหม ปาดสองดอก สามดอก เปิดเปิดพี่น้องเอ้ย อ่านี่ว้าวสองดอกพี่น้อง สองดอก นี่ดอกหนึ่ง โอ้ เก็บสักก้อนยังค่อยมาตัดขาเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้โอ้ยเห็ดลื่น งามบ่พี่น้อง ใส่ละอีกสองดอก บน โอ้ยโศกๆมันมาเด้อนึกว่าเป็นคนมาเก็บไปหมดแล้ว เดี๋ยวเอาดอกใหญ่ๆก่อนเนาะ นี่ นึกว่าเป็นคนมาเก็บไปแล้วโอ้ย โอ้ยดีใจแห้งดิพี่น้องเลย นี่ดอกนึงใส่ละ มีอีกบ่ ว้าวเจออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย มึง เห็ดเขาอยู่ใต้ขอนไม้ ถากแถะไปแล้ว นี่อีกดอกจ้ะ ใกล้ๆกัน นั่งซ่องด้วยพี่น้องแล้วถ่ายรูปกันได้ โอ้ยงามบ่พี่น้องตุหมุอยู่ มีอีกบ่ ซ่องซ่องซ่องพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็ครึ้มอยู่เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ออกมาแต่เช้าถ้าบ่ออกมาแต่เช้านี่บ่ทันคนค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกโอ้อยู่ใต้ขอนไม้เกือบบ่เห็นพี่น้องเมื่อกี้ เกือบมันบ่เห็น นี่เห็ดหมู่เดียวดีใจ นะ นี่ หกดอกหมู่เดียวเอามาตัดขากันวันนี้จ้ะ ตัดไป โอ้ถากพี่น้อง ตัดขาออกหลายๆบ่ นั่นดิพี่น้องพูดอะเห็นว่าจ้ะ ก็คือว่าถากนั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ออกเลยนะจ๊ะเวล เพราะว่า <laughs> ใยบัวนี่ หนาๆเนาะจ้ะ ก็คือว่าถ้าไปบ้านเขาก็ต้องเอาออกคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง ใยบัวหนานี่เขาจะแกงบ่อร่อยนะจ๊ะ โอ้ เปลี่ยนมีดก่อนพี่น้อง เพราะว่า มีดอันนี้จะมีดแปลงนะจ๊ะ เอ้ย ทากนี่ จ้ะ ป๊าดพี่น้อง โอ้โห ทากแทะไปแน่แต่ว่าขาแน่นปึ๊กเลย
Schön hart.
อืม Fett so bleiben.
Mhm. Da ist noch eine.
Bleib so nicht da. So ja, schön. ป๊าดเห็ดอีหยังเป็นไข่ตุมุติมิอยู่พี่น้อง โอ้คือขนมบัวลอยนะ <laughs> จ้า ไข่ตุมุแต่แม่ มันแต่กินแซ่บนะนี่แม่ คือไข่ขนมบัวลอยเนาะ จ้ะเห็ดอีหยังวะค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินหาเห็ดกันค่ะพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็เดินไกลอยู่เดิค่ะพี่น้องกว่าสิพ้อเห็ดเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นพ้อเอาพ้อเอาเด้จ้ะพี่น้อง เห็ดอีหยังนี่แหม คือเห็ดขอนสนแต่ว่าแม่นเห็ดขอนสนก็บ่แม่นดอกพี่น้องแม่นบ่ เปิด คล้ายๆเห็ดขอนสน อุ้ยแม่นอยู่พี่น้อง แม่นอยู่เห็ดขอนสน แต่ว่าเขาเขาก็มาดอกใหญ่เลย เห็ดขอนสนเป็นผู้ดากอย้อยไง ออกตะเหิงมื้อนี่พี่น้องจนว่าเฒ่า เฒ่าแล้วเอาไว้เนาะจ้ะ เขามาเบิ่งเห็ดอันผึ่งขาลายจ้ะ มาเจอเห็ดขอนสนโอ้ เห็ดขอนสนก็เริ่มออกแล้วเด้อจ้ะ พี่น้อง
Mhm.
พ้อเห็ดเนื้อไก่พี่น้อง เห็ดเนื้อไก่อันนี้จะนิ่มเด้อจ้านี่ นิ่มนิ่มเอาไปผัดพี่น้องนี่ รสชาติจะนิ่มอร่อยโอ้บุญยังมาได้เฒ่าโอ้ยเหลืองงามเลย จ้ะ ตรงใดที่เฮาบ่เอาก็ตัดไว้นี่นะพี่น้อง เพราะว่ายังสิเดินอีกไกลอยู่กลัวสิ กลัวสิอันไปขึ้นรถนะคะพี่น้องตอนนี้กำลัง เดินไปขึ้นรถน่า เหลืองอุ้ยหุยนี่ทาก ตัดผมทากออก เห็นบ่จ้ะ โอ้มึงไง ไปอยู่ โอ้ อ่อนๆนี่จ้ะ โอ้เห็ดร่ม ปาดดอกใหญ่พี่น้อง เห็ดร่ม โอ้ ดอกนี่ เอาไปอันซุปจ้ะพี่น้อง อืม นี่เลย นี่อีกดอก ดอกเดียวโอ้ป้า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  เฮ็ดอีหยังคือมาคักเถอะนี่ไหม พี่น้องออนซอนบ่เฮ็ดแม่ไก่ <laughs> หลายคัก เบิ่ง ว้าย เดินมาพ้อเห็นแม่ไก่แต่ว่าเสียดายเขาเฒ่าแล้วจ้าพี่น้องเอาบ่ได้ บัดนี้สิออกป่าแล้วค่ะพี่น้องเก็บเห็ดมื้อนี้ก็บ่หมานเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ได้เห็ดผึ่งหวานเห็ดเนื้อไก่เห็ดร่มนะจ๊ะ เห็ดผึ่งเกาลัด พอได้ไปกินอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ คนมาเก็บเห็ดหลายหลายจ้ะเขาเจ้าอันหาเก็บเห็ดผึ่งหวานนั่นแหละจ้ะแต่ว่าก็อุ้ยนี่คนซ่อนดอกนี่ สุดยอดเลย สิเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ไป ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเด้อไปแล้วค่ะพี่น้องบ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs> จ้า